ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HLM Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA FiveM นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ตาม ชื่อคลิปปกคลิปเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาขนกัญชากันนะครับ ก็วันนี้ผมจะโดนตรอลวกหรือเปล่าก็มาคอยลุ้นกันนะครับ ก็คลิปจะเป็นไงก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ
Time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. Oh, all these thoughts.
ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นสัญลักษณ์ให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ขับรถไปเลยนะ มันอาจจะไกลหน่อยนะ กลับไปเลย ผมขอขับรถเดินทางก่อนแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นะ ก็ขับไปเลยนะ ตรงนี้ก็ ก่อนที่จะเข้านะ ผมแนะนำให้ ดูตำรวจก่อนนะครับ เผื่อมันจะดักเรานะครับผมนะ ทาง ไปเลี้ยวขวาเลยนะครับ ทางเมื่อกี้ทุกคนก็ ขับตามผมมาเลยนะ ขับเข้าไปลึกๆเลยนะครับ มันก็จะเจอที่ เก็บกัญชาเองนะครับผม แล้วก็ขับไปเลย แต่มันเสี่ยงมากนะ แบบ เวลาจะไปขายอ่ะ มันจะมีตำรวจมาดัก มันก็จะมีอยู่นะครับ ตำรวจ อุ้ย โคตรเยอะเลยนะครับ ไอ้คนก็เยอะนะครับผม เนี่ยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกัญชาที่เราจะ ทำการเก็บนะครับผม แต่ตอนนี้ตร2คน ยังเก็บไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องรอก่อน แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เก็บได้แล้วนะครับ กดเก็บไปเลยนะครับ โอ้กดเก็บไปเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูซ้ายดูขวาด้วยนะครับเผื่อมันจะ ตรอมันจะเข้าหลังมานะครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับผม โอเคเรากดไปเรื่อยๆไม่ใช่ดิ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะครับ ก็นะครับหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเงินแดงมัน ทำอะไรได้บ้างนะ ก็เงินแดงนะครับ ก็เอาไว้คราฟอาวุธ แล้วก็เอาไว้ไปขายนะ เอาไว้ไปฟอกเงินก็ได้นะ ใครที่แบบอยากจะเอาเงินแดงไปแลกเงินเขียวก็ได้นะครับ ก็ มันก็มีประโยชน์หลายๆอย่างแหละ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมา ขนกระท่อมให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บก่อนแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บจนกระเป๋าเต็มไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแพ็คนะครับผมนะ ส่วนที่แพ็คก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ โอเค เราก็เดินมาตรงนี้นะครับ เราก็กดคุยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ก็กัญชานะครับ ก็5กัญชาเท่ากับ1กัญชาแถงอะไรสักอย่าง โอ้ อะไรวะเนี่ย ก็ลองมาทำกันดูนะ ผมก็อธิบายอะไรไม่ค่อยเข้าใจหรอก โอเค ก็แพ็คไปเลย แพ็ค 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 ก็ ดูซ้ายดูขวาด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ดูซ้ายดูขวาด้วย ช่วงนี้ตรอมันแบบ กลัวมันดักนะครับผมนะ ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ใครที่แบบอยากจะทำงานผิดกฎหมายนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่9แถงนะครับ ผมจะเก็บไว้ในรถแล้วกันนะครับ เก็บไว้ในรถก่อน เก็บ แล้วก็เลือกไปที่กัญชา กดเก็บไป9อัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เก็บ ใบกัญชาต่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลย เก็บต่อเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะเสร็จรอบนี้เดี๋ยวผมก็จะไปขายแล้วนะ เอาใช้ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ ตั้งค่าก่อน เอามันทับเองดิโอ้ ชิบหายแล้วไง ไม่ต้องตั้งค่าแม่งละ ปุ่มมาทับกันอะ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วกันนะครับ ก็เก็บมันต้องใช้เวลานานนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เก็บ มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาแพ็ค ครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปขายแล้วนะ แพ็คไปเลย เก็บมาไม่เยอะนะครับ แพ็ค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  ดูซ้ายดูขวาด้วย ผมย้ำมากี่รอบแล้วเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถไป C2 เนี่ย ตรงนี้ C2 เนี่ย สำหรับใครที่แบบยังไม่รู้นะเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ตัดไปตอน ถึง C2 เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่ C2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ตรงนี้ โอเคส่วนที่ขายนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับเดินไปที่หลัง C2 นะครับ วิ่งไปเลย ใครมีรถก็มากับรถได้นะส่วนผม ไม่อยากจะ เรียกรถละ โอเคเดินไปเดินไปเดินให้สุดเลยนะนั่นน่ะ มันจะมีจุดขายอยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะมี NPC อยู่2ตัวตรงนี้นะ เรามาที่ NPC ตัวแรกนะครับกดคุยนะครับผม กดเครื่องหมายแชทเมื่อกี้ กด เนี่ยมันจะมีหลายอันเลยให้เราขายนะ เราจะขายกัญชาแท่งนะอันนี้ ก็ขายไป3ส่วนอันอื่นผมอยู่ในรถนะโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับง่วงนอนละ <laughs> มันตี 1 กว่าแล้วเนี่ย โอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ